นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมืองราชคฤห์นี่เป็นเมืองที่แปลกเหมือนกันนะมีน้ำพุอยู่ตลอดอะที่ใกล้ๆที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์นะตรงนั้นมีน้ำพุนะเขามาไปนั่งใกล้น้ำพุเลยวันนั้นนะ เขาอาจารย์เกสุดาเป็นต้นเขาไปเดินเวียนเทียนกันมาไปนั่งใกล้ๆน้ำพุตรงนั้นนะ มันมีน้ำพุขึ้นนะ เขาไม่อดน้ำเลยนะโอ้ดีจริงๆตรงนั้นเนี่ยนะ ก็ใกล้ๆตรงนั้นก็ตะโปธารามนะก็มีน้ำพุร้อนออกมาอีกแต่ตะโปธารามนี่เสียวนิดหนึ่งว่าไอ้ที่มันร้อนเนี่ยเขาว่าไหลผ่านตะโปธานรกมา เขาไปเป็นที่ล้างอาบน้ำล้างบาปกัน พระองค์นี้ก็พอรับวัดเวฬุวันเนี่ยก็ประทับอยู่ในวัดเวฬุวันพร้อมทั้งภิกษุทั้งหลายทีนี้พวกพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะก็อยู่ในเมืองราชคฤห์อยู่แล้วในตอนนั้นก็ไป ฟังธรรมจากพระสัชชิใช่ไหมก็บรรลุเป็นพระโสดาบันไปชักชวนเพื่อนแล้วก็มาบวชที่วัดพระเวฬุวันนี่แหละ หลังจากที่พระสารีบุตรบวช พระโมคคัลลานะบรรลุ7วันใช่ไหมหลังจากที่บวช7วันนี้พระโมคคัลลานะบรรลุ แล้วพระสารีบุตรนานขนาดไหน15วันใช่ไหม ประมาณ15วันพระสารีบุตรก็ฟังธรรมที่ถ้ำสุกระขาตานะ พระสารีบุตรก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะเท่ากับว่าพระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์วันนี้ พระสารีบุตรบวชก่อนหน้านี้15วันบวชวันที่เป็นพระโสดาบันแล้ว เป็นพระโสดาบันก็บวช หลังจากนั้นอีก15วันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ทีนี้พอบรรลุเป็นพระอรหันต์ที่ถ้ำสุกระขาตาพระพุทธเจ้าก็เหาะมาที่เวฬุวัน พระสารีบุตรท่านก็มาที่เวฬุวันเหมือนกันเนี่ยนะก็เกิดการประชุมกันที่เวฬุวันเนี่ย พระภิกษุ 1,250 รูปที่เป็นพระอรหันต์ จริงๆถามว่าพระอรหันต์ในตอนนั้นมีเท่านั้นหรือมีมากกว่านั้น แต่ไม่ได้มาประชุมสันนิบาตทั้งหมด เช่นกลุ่มพยศะกับสหายไม่ได้มา กลุ่มปัญจวัคคีย์เนี่ยนะถ้าจะมีก็คือพระอัสสชิอยู่รูปเดียว เขานับ 1,250 คือชฎิล3พี่น้องกับบริวาร 1,000 ละ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะและศิษย์เนี่ย250 1,250 พอดีแล้วใช่ไหม แล้วก็อาจจะมีขาดบ้างมีเกินบ้างท่านก็ไม่ค่อยถือหรอกท่านก็ถือโดยประมาณว่า 1,250 ก็คิดว่าพระสัชชีอาจจะอยู่ด้วยในนั้น ทีนี้พอได้องค์ประชุมเนี่ยนะซึ่งเป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทุกองค์ต้อง สาวกสันนิบาตในลักษณะเนี้ยจะต้องมีกันทุกองค์ พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน้นจะมีสาวกสันนิบาตกันหลายครั้งมาก สามารถมีสาวกสันนิบาตลักษณะนี้องค์ประชุมแบบนี้หลายครั้งมาก แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเรามีอยู่ครั้งเดียว พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเนี่ยนะมีเป็นล้านๆอ่ะ สาวกสันนิบาตแต่ของพระพุทธเจ้าของเรานี่ก็ 1,250 เนี่ยนะน้อยมาก แต่ว่าผู้ที่บรรลุส่วนใหญ่เนี่ยจะบรรลุในเทวดาซะส่วนใหญ่ เขามาเชื่อว่า เทวดาเขาไม่ค่อยเสี่ยงลงมาเกิดอายุมนุษย์อายุน้อยๆนะผู้ที่มีบุญทั้งหลายเขาก็ไม่ค่อยลงมากันง่ายๆมันก็คืออายุมันน้อยเกินไป แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน้นเนี่ยอายุหลายหมื่นปีนะมีเป็นหมื่นปีกันซะส่วนใหญ่เลย อย่างพระพุทธเจ้าวิปัสสีก็ร่วมอายุประมาณ 80,000 ปีเนี่ยนะ 80,000 ปี 70,000 ปีองค์น้อยที่สุดคือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนเนี่ย 20,000 ปี พอมาของเราปั๊บลดหวบมาเหลือ100 ปี แต่ถ้าไปเกิดแถวแถวหมื่นปีเราก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะเกิดช่วง100 ปีก็ดีเหมือนกันเรายังเกิดทันนะ ยังเกิดใกล้ๆมิคสัญญียังจะได้ทันศาสนาอยู่บ้างนะก็พอใจเหมือนกัน ในส่วนนี้นะ พอพระองค์เนี่ยได้ประชุมสาวกสันนิบาตคือสาวกเหล่านั้นมาโดยไม่ได้นัดหมายนะข้อ2ก็ทั้งหมดเหล่านั้นบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาแล้วก็พระจันทร์เนี่ยเสวยมาฆฤกษ์มาฆฤกษ์เรียกว่าวันเพ็ญเดือน3แล้วก็พระพุทธเจ้าก็แสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งการแสดงโอวาทปาติโมกข์เนี่ยก็แสดงกับพระอรหันต์ซึ่งมีแต่พระอรหันต์ทั้งนั้นเลย เป็นการสรุปข้อปฏิบัติของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โอวาทปาติโมกข์นะเป็นสรุปข้อปฏิบัติของพระภิกษุในพระศาสนานี้ว่าหลักการปฏิบัติในพระศาสนานี้เป็นยังไง ซึ่งความจริงเนี่ยพระภิกษุเหล่านั้นท่านก็รู้อยู่แล้วเพราะอะไรเพราะท่านเหล่านั้นทั้งหมดมีแต่พระอรหันต์ เนี่ยนะมีแต่พระอรหันต์ สังเกตดูข้อความในโอวาทปาติโมกข์ทั้งหมดเน้นมรรคสัจอย่างเดียวเนี่ยนะเน้นธรรมะกลุ่มมรรคสัจอย่างเดียว ทีนี้โอวาทปาติโมกข์อย่างเดียวกันที่พระพุทธเจ้าแสดงหลังจากนั้นพระองค์จะแสดงทุก15วัน โอวาทปาติโมกข์นะไม่ใช่แสดงครั้งเดียว แสดงทุกๆ15วันหลังจากนั้นมา เขาเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ตอนหลังเนี่ย พอมีพระที่เป็นปาราชิกอยู่ในหมู่คณะเนี่ย พระองค์ไม่แสดงโอวาทปาติโมกข์เพราะพระองค์ถือว่าพระองค์จะไม่แสดงโอวาทปาติโมกข์ในบริษัทที่ไม่บริสุทธิ์ พอมีพระปาราชิกเนี่ยที่พระโมคคัลลานะฉุดมือออกไปเนี่ยนะที่สูตรกล่าวถึงมหาสมุทรไม่อยู่ร่วมกับซากศพชั้นใดธรรมวินัยนี้ก็ไม่อยู่ร่วมกับภิกษุชั่วฉันนั้นเนี่ยนะที่พระโมคคัลลานะฉุดภิกษุรูปนั้นออกไป หลังจากนั้นพระองค์ก็อนุญาตให้พระภิกษุนี้สวดอาณาปาติโมกข์คือภิกขุปาติโมกข์แทนแต่ว่าก่อนหน้านั้นมาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้แสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าแสดงสมัยพุทธกาลเนี่ยทุกๆ15วัน ทีนี้ไอโอวาทปาติโมกข์อันนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าแต่ละองค์เนี่ยระยะเวลาในการแสดงแตกต่างกัน ในโอวาทปาติโมกข์เนี่ยนะ อย่างพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีเนี่ย พระองค์จะแสดงโอวาทปาติโมกข์ทุกๆ7ปี7ปี1ครั้ง 7 ปีหนึ่งครั้งถามว่าทำไมต้องห่างขนาดนั้นท่านบอกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีได้กระทำอุโบสถในทุกๆ7 ปีเพราะพระโอวาทที่พระองค์ประทานแล้ววันหนึ่งเท่านั้นอ่ะพอเป็นไปได้7 ปี คือหมายความว่าเตือนครั้งเดียวอ่ะระลึกได้ทบทวนตลอด7 ปีได้นะ อย่างพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีกับเวสภูเนี่ยทุกๆ6 ปี เพราะว่าในระยะหนึ่งครั้งเนี่ยตลอด6 ปีเนี่ยพระภิกษุจะพอจำได้นะทบทวนกันได้บ่อย พระพุทธเจ้ากากุสันทะกับพระพุทธเจ้าโกนาคมนะนี้ ทุกๆปี ทุกๆปีเพราะว่า ภิกษุเหล่านั้นก็พอระลึกถึงโอวาทที่พระพุทธเจ้าให้ได้ทุกปีเลย ตลอด1 ปีเนี่ยระลึกทวนได้ตลอดเนี่ยนะ อย่างพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะคือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนเราเนี่ยพระองค์จะแสดงทุกๆ6 เดือน ส่วนพระพุทธเจ้าของเราก็ประทานทุก15 วันเนี่ยนะแสดงว่ามันพอได้พอแค่15 วันเนี่ยนะนึกได้ หลังจากนั้นไม่ได้เดี๋ยวลืมหมดนะเตือนทุก15 วันเหมือนกันเถอะ ซึ่งโอวาทปาติโมกข์ของพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ยจะแสดงเหมือนกันหมดเลยที่โอวาทปาติโมกข์นะ เน้นมรรคสัจนะเน้นมรรคสัจซึ่งไม่เน้นกับทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจเพราะว่าเน้นข้อปฏิบัติเลย เพราะถืออยู่แล้วว่าทุกขสัจทุกคนนี่มีปัญหาคือมีภัยเหมือนกันหมดนะชาติภัยชราภัยพยาธิภัยมรณะภัยโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสภัยเนี่ยพรั่งพร้อมบริบูรณ์ทีนี้ภัยเหล่านี้ทั้งหมดนี้เกิดจากอะไรเกิดจากกิเลสทีนี้ถ้าเมื่อกิเลสอย่างเงี้ยปฏิบัติอย่างไรจึงจะ สิ้นกิเลสเนี่ยนะพันคาถาแรกในโอวาทปาติโมกข์กล่าวว่า สัพพปาปัสสะการนังกุศลสูปสัมปทานสจิตตปริโยทปานังเอตังพุทธังนสาสนังเนี่ยนะ สัพพปาปัสสะการนังเนี่ยคืออธิศีลสิกขาทั้งหมดเลย เนี่ยนะคำเดียวนะสัพพปาปัสสะการนังการไม่ทำอกุศลทั้งปวงเนี่ยนะหมายถึงอธิศีลสิกขา ซึ่งถ้าอธิศีลสิกขาเกิดขึ้นอกุศลจิตทั้ง12ไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่าไม่ทำบาปทั้งปวงแปลว่าห้ามอกุศลได้ทุกชนิด กุศลสูปสัมปทาท่านบอกว่าการยังกุศลให้เจริญขึ้นตั้งแต่ออกบวชจนถึงอรหัตตมรรคและการยังกุศลที่ตนให้เกิดขึ้นแล้วให้เจริญชื่อว่ากุศลสูปสัมปทาเนี่ย เพราะฉะนั้นกุศลสูปสัมปทานี้ หมายถึงอธิจิตตสิกขาถ้ากล่าวตามวิสุทธิมรรคนะ เน้นว่าอธิจิตตสิกขาด้วยคำว่ากุศลสูปสัมปทา ส่วนสจิตตปริโยทปนังเนี่ยนะแปลว่าทำจิตของตนให้ขาวรอบ สะอาดรอบอันนี้หมายถึงอธิปัญญาสิกขานี่อธิปัญญาสิกขาเนี่ยระดับไหนสจิตตปริโยทปนังเนี่ยเอาอรหัตผลเลย ต้องชำระจิตให้ได้ระดับอรหัตผล เพราะในการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ขาวรอบก็คือประกาศไตรสิกขาทีนี้ไตรสิกขานี้หมายถึงขนาดไหนอ่ะจึงจะเป็นการปฏิบัติแบบนี้จริงๆก็โน่นแหละระดับมรรคผลอ่ะเอาแบบสูงสุดเลยแต่ถ้าเอาแบบเบื้องล่างหน่อยก็คือเนี่ย สัพพปาปัสสะการนังก็คืออธิศีลสิกขา กุศลสูปสัมปทาเนี่ยนะอันนี้ก็เป็น อธิจิตตสิกขาส่วนสจิตตปริโยทปนังอันนี้ก็เป็นอธิปัญญาสิกขาเพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกองค์ก็คือประกาศอะไร ประกาศไตรสิกขาเนี่ยนะไม่ว่าองค์ไหนอะนะใช้คำว่าเอตังพุทธานะสาสนัง พระพุทธเจ้าทั้งปวงสอนอย่างนี้เหมือนกันหมดมีหลักการเหมือนกัน ทีนี้ต้องการจะขยายรายละเอียดที่กล่าวไปแล้วว่า ขันตีประมังตโปตีติขานิพพานังประมังวทันติพุทธานะหิปัปปชิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหทยันโต อนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมเขจะสังวโรมัตตัญยุตาจะภัตตสมิงปันตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานาสาสนังเนี่ยนะ อันนี้ก็ประกาศถึงข้อปฏิบัติแบบขยายเพิ่มเติมว่า ความอดทนเนี่ยความอดทนก็คือความอดกลั้นนะ เป็นธรรมะเผาบาปอย่างยิ่งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคือถือว่าเป็นตบะตบะคือเครื่องกำจัดบาปอกุศลเนี่ยนะ ขันติเนี่ยดีกว่าเพื่อน มันก็เป็นจริงอ่ะนะถ้าเรากล่าวตามลำดับไตรสิกขาซึ่งประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ ถ้าไม่มีขันติสักอย่างเดียวเนี่ยเจริญไปไม่รอดอยู่แล้วอธิศีลนะถ้าไม่มีขันติรักษาศีลไม่ได้ เจริญสมถะวิปัสสนาถ้าไม่มีขันติเจริญต่อไปไม่ได้ แต่สำนวนว่าใจร้อนไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำอดน้ำทนเนี่ยนะ หันอโทสะนี่นับว่าเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญมากนะอโทสะเนี่ย ขันติองค์ธรรมได้แก่อโทสะเนี่ยถือว่าเป็นตบะเป็นเครื่องเผาบาปธรรมเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้รู้ทั้งหลายย่อมกล่าวพระนิพพานว่าเป็นเยี่ยม คือไอ้ตรงนี้ที่ใช้คำว่า นิพพานังปรมังเนี่ยนะนิพพานังอ่ะนิพพานเนี่ยปรมังปรมังก็คือปรมะนะปรมะก็คือถ้าใช้คำว่าอัฏฐะบวกเข้ามาก็เป็นปรมัตถะนะ ก็นิพพานเนี่ยเป็นปรมังอ่ะยอดเยี่ยมที่สุดถ้าเพิ่มอีกศัพท์หนึ่งก็คือนิพพานนี่เป็นปรมัตถ์ที่สูงสุดว่างั้นเนี่ยนั่นแหละ แต่ก็พระนิพพานนี่ถือว่าเป็นจุดสูงสุดสูงสุดเนี่ยสูงที่ไหนสูงในความสงบระงับจากสังขารทั้งมวล หรือเป็นธรรมชาติอันสูงสุดก็ได้ และอีกคำหนึ่งว่านะหิปัปปชิโตปรูปคาทีสมโนโหติปรังวิเหทยันโตอันนี้พูดถึงบรรพชิตเลยว่า ผู้ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ อธิบายว่า บุคคลผู้ที่ล้างผลาญบีบคั้นสัตว์อื่นอยู่ด้วยเครื่องประหารต่างๆมีฝ่ามือเป็นต้นชื่อว่าผู้ทำร้ายผู้อื่นนี้ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตบรรพชิตโดยศัพท์แปลว่าผู้เว้นรอบเว้นจากบาปเมื่อไปทำบาปอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นบรรพชิตได้ยังไงเนี่ยนะเรียกว่าไม่เป็นบรรพชิตโดยคุณธรรมละ เพราะฉะนั้นผู้ที่ ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ หรือผู้ที่เบียดเบียนสัตว์อื่นอยู่เนี่ยนะพวกนี้ก็ไม่ชื่อว่าสมณะ เพราะอะไรเพราะผู้ที่ยังเบียดเบียนสัตว์อื่นอยู่เนี่ยเป็นสมณะไม่ได้โดยคุณธรรม ทีนี้การเบียดเบียนสัตว์เนี่ยเบียดเบียนยังไงก็คือเบียดเบียนโดยการเข้าไปว่าร้ายการเข้าไปกล่าวร้ายเป็นต้นเนี่ยนะท่านก็เลยบอกว่า อนูปวาโทอนูปคาโตบอกว่าการไม่กล่าวร้าย การไม่ทำร้ายความสำรวมในพระปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้ประมาณในอาหาร ที่นอนที่นั่งอันสงัดความประพฤติโดยเอื้อเฟื้อในอธิจิตนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แล้วก็ การไม่กล่าวร้ายอันนี้ก็หมายถึงศีล ทางวาจาเนี่ยนะศีลทางวาจาต้องเยี่ยม การไม่ทำร้ายอันนี้เป็นศีลทาง กาย ความสำรวมในพระปาติโมกข์ อันนี้หมายถึงปาติโมกข์กับอินทรีย์สังวรเนี่ยนะคำว่าสำรวมตัวนั้นนะหมายถึงอินทรีย์สังวรปาติโมกเขจะสังวโรสังวรตัวนั้นเป็นชื่อของอินทรีย์สังวร กับคำว่าปาติโมกข์ ครั้งก่อนเคยบอกว่าปาติโมกข์แปลว่า เป็นการพ้นอย่างยิ่งหรือการพ้นอย่างทั่วพ้นอย่างวิเศษ ถามว่า พ้นจากอะไรบอกว่าพ้นจากอบาย แล้วก็ปาติโมกข์อีกความหมายหนึ่งแปลว่ารักษาคือรักษา สุคติเอาไว้นั่นเองเนี่ยนะพ้นอบายรักษาสุคติหรือพูดสำรวมง่ายๆว่า ปิดอบายรักษาสุคตินั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่รักษาปาติโมกข์ก็ทำให้พ้นทุคติ รักษาปาติโมกข์ดีทำให้พ้นทุคติ คำว่าเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะอันนี้หมายถึงปัจจัยสี่นะฮะคำว่าโภชนะอันนี้เน้นที่ปัจจัยสี่คือรู้ประมาณในการแสวงหารู้ประมาณในการรับรู้ประมาณในการบริโภครู้ประมาณในการสละนั่นแหละ แล้วก็เน้นที่เศษหนึ่งคือสถานที่วิเวกที่นั่งที่นอนอันสงัด อันนี้เน้นเลยในโอวาทปาติโมกข์เลยนะ ปันตัญจะสยนาสนังหาที่นั่งที่นอนที่มันสปายะนะก็คือสรรเสริญที่หลีกเร้นมากสรรเสริญการหลีกเร้นนั่นเอง แล้วก็ประกอบว่าไปหลีกเร้นไปทำอะไร ก็อธิจิตเตจะอาโยโคประกอบโดยเอื้อเฟื้อในอธิจิต คือไปเจริญสมาบัติ8นั่นเอง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นแหละแต่ชั้นแรกเนี่ยจะพูดถึง ไตรสิกขาซึ่งประกอบไปด้วยการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ขาวรอบอันนี้เป็นไตรสิกขาแล้วใช่ไหม แล้วก็สรรเสริญว่าข้อปฏิบัติอันนี้ต้องมีขันตินะ ขันติประมังตโปตีติขาขันติเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติที่จะรักษาต่อไปได้ที่เจริญทั้งหมดเนี่ยคืออะไรเพื่ออะไร ก็นิพพานังประมังวทันติพุทธาก็คือเพื่อแทงตลอดพระนิพพานนั่นเอง ทีนี้ก็บอกถึงลักษณะของผู้ที่ไม่ใช่บรรพชิตไม่ใช่สมณะว่า ผู้ที่ไม่ใช่บรรพชิตสมณะก็คือเบียดเบียนผู้อื่นทำร้ายผู้อื่น ก็คำว่าเบียดเบียนทำร้ายก็ด้วยกายวาจาใจนั่นแหละ มันก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยกายวาจาใจเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็กล่าวถึงข้อปฏิบัติว่าจะต้องสำรวมทางกายสำรวมทางวาจาปาติโมกข์สังวรอันนี้ก็เท่ากับประกาศว่าจตุปริสุทธิศีลนั่นเองนะอย่างคำว่ามัตตัญญุตาจะภัตตสมิงเนี่ยนะ ก็บอกว่าเป็นศัพท์ที่บอกถึงปัจจยสันนิสิตศีลนะก็คือพิจารณาปัจจัยสี่อันโดยสรุปที่กล่าวไปนั้นก็คือ การไม่ว่าร้ายการไม่ทำร้ายสำรวมในพระปาติโมกข์การรู้จักประมาณในโภชนะอันนี้ก็เท่ากับบอกว่าจตุปาริสุทธิศีล ทีนี้เมื่อมีจตุปริสุทธิศีลดีอย่างนี้แล้วอ่ะที่ไหนที่สมควรแก่การปฏิบัติ บอกที่หลีกเร้นนะ ทีนี้เมื่อไปหลีกเร้นอยู่ไปทำอะไรไปประกอบอธิจิต ไปประกอบอธิจิตอันนี้แหละเป็นคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าซึ่งประโยคก่อนหน้านี้เน้นบอกปัญญาไว้แล้วใช่ไหมนั้นก็หลังก็บอกสิกขาสาม นั้นในโอวาทปาติโมกข์ทั้งหมดเนี่ยก็คือประกาศข้อปฏิบัติที่เป็นไปตามไตรสิกขาเนี่ยนะว่าชี้ชัดว่าเนี่ยคือคำสอนนะต้องอยู่ในหลักของไตรสิกขา จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยคำว่าไตรสิกขาประชุมกันเหลือศัพท์เดียวว่ามรรค ใช่ไหมมรรค พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น มรรคอันเนี้ยยังไม่เกิดพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดขึ้นสาวกทั้งหลายเป็นผู้เดินตามมรรคนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาใจความของโอวาทปาติโมกข์แล้วก็ในโอวาทปาติโมกข์ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ ผู้ฟังเนี่ยเป็นพระอรหันต์คงเห็นพระรัตนตรัยชัดขึ้นนะว่า พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ธรรมะเหล่านี้เนี่ยนะแล้วก็เนี่ยคือหลักข้อปฏิบัติในศาสนานี้ซึ่งอันนี้เป็นธรรมคุณธรรมคุณเพราะว่า ผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมะเหล่านี้จะทำให้เขาพ้นจากทุกข์ได้ เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ หรือเพราะว่ามรรคเนี่ยมีชื่อว่านิยานิกธรรมใช่ไหมเป็นธรรมที่นำออกจากทุกข์เป็นธรรมะที่เหตัโถนะก็คือธรรมะที่เป็นเหตุเพื่อความพ้นทุกข์อีกนั่นแหละเป็นทัศนโถเป็นสภาพที่เห็นพระนิพพาน แล้วก็เป็นอีกศัพท์สุดท้ายก็คืออธิปไตยโถเป็นใหญ่คำว่าใหญ่นี่คือยิ่งใหญ่ด้วยคุณธรรม คุณธรรมประกอบเพราะว่าในขณะมรรคเกิดเนี่ยประกอบไปด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8ซึ่งเป็นอริยทรัพย์แล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆก็เลยเรียกว่าอธิปไตยโถเนี่ยนะ แล้วก็มรรคเนี่ย แต่ว่าทั่วๆไปจะนิยมเอาคำว่านิยานิกะเนี่ยเอามาชูโรงว่าเป็นตัวที่นำออกจากกองทุกข์แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นทั้งทัศนโถเป็นเหตัตโถแล้วก็เป็น อธิปไตยโถคือเป็นใหญ่เนี่ยนะเป็นใหญ่ด้วยคุณธรรมสูงๆเขาบอกว่าเหมือนกับตระกูลที่มีโภคะมากนะผู้ที่บรรลุอริยมรรคเนี่ยนะเหมือนตระกูลที่มีโภคะมากซึ่งต่างจากทุกขสัตว์ทุกขสัตว์นี่กันดารเหมือนคนยากเลย จริงทุกขสัตว์เนี่ยยากไร้จริงๆอ่ะนะอริยทรัพย์นี่หาอะไรได้บ้างเอาทั่วๆไปนะหายากเต็มทีเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าถ้าบรรลุอริยมรรคนี่ไม่ใช่คนจนได้ใช่ไหม ก็พอถ้ายิ่งบรรลุมรรคแรกเลยนะคือโสดาปัตติมรรคเนี่ยถ้าไปเมืองราชคฤห์นี่ก็ต้องไม่ลืมถึง สุปปพุทธกุฏินะคนโรคเรื้อนนะ เขาหิวมากเลยนะเขาเห็นประชุมคนเนี่ยเต็มไปหมดเลยเขาหิว สงสัยเขามีกินกันมั้งสงสัยเผื่อเขาจะให้ทานเราบ้างก็เลยแกก็เดินไป ก็เดินไปอ้าวเขาไม่ได้ให้ทานนี่เขาฟังธรรมเอ้เราก็ฟังซะหน่อย ก็บอกว่าบุญเก่ามันตักเตือนให้อยากฟังธรรม อุปนิสัยเดิมอ่ะที่เป็นโรคเรื้อนก็อดีตชาติไปด่าพระปัจเจกเอาไว้ ก็ปากอีกเหมือนกัน โรคของปากนะ เสร็จแล้วก็อุปนิสัยในส่วนบุญที่ทำไว้นะก็อยากฟังเอ๊ะเขาสอนอะไรกัน พระพุทธเจ้านี่ตรวจดูอุปนิสัยของบริษัทอ้าวสุปปพุทธกุฏิมีอุปนิสัยโสดาปัตติผล พระองค์ก็เลยแสดงอนุปุพพิกถาให้ฟังพอฟังจบแกก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ทีนี้ไอ้คนเต็มไปหมดแกเป็นคนโรคเรื้อนนะแกไม่กล้าเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้า แกอายเขาอะ ใช่ว่าเขาบริษัทนั้นมีกษัตริย์มีคนยิ่งใหญ่กันในเมืองทั้งนั้นเลยนะแกเป็นก็บอกว่าจนที่สุดในเมืองอะไม่มีใครจนกว่านี้อีกแล้ว เขาไม่มีใครนับถือแกว่าเป็นญาตินะที่ชื่อว่าสุปปพุทธกุฏิแปลว่านอนละแวกไหนคนละแวกนั้นไม่ต้องหลับกันหรอก เพราะแกจะครวญครางกันทั้งคืน คือยุงมันกัดก็แผลมันเต็มตัวไปหมดอ่ะ แผลมันเต็มตัวแมลงก็ตอมไปหมดอ่ะนะ นั่นก็เลยเรียกว่าสุปปพุทธกุฏิเนี่ยนะ เป็นคนโรคเรื้อนด้วยนะไอ้สุปปพุทธะแปลว่าอยู่ที่ไหนคนตื่นหมดอ่ะ เพราะเสียงแกครางทั้งคืน พอบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไปที่วัดเวฬุวันเนี่ยแกก็จะตามไปเพื่อจะไปกล่าวคำถึงไตรสรณคมนะ ไอ้ระหว่างทางเนี่ยท้าวสักกะก็มาลองดูว่าเอ๊ะมันยังไง ว่า มั่นคงในพระศาสนาแค่ไหนก็บอกว่านี่สุปปพุทธะแกพูดคำหนึ่งนะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ ว่างั้นถ้าแกพูดคำนี้นะฉันจะให้สมบัติแกเพราะแกเป็นคนยาก สุปปพุทธะก็ถามว่าเป็นใคร ก็บอกว่าเป็นท้าวสักกะบอกว่าไปเลยคนพาลว่างั้น มาว่าข้าพเจ้าจนได้ยังไง เพราะอะไรเพราะว่าคนที่บริบูรณ์ด้วยทรัพย์คือศรัทธาเป็นต้นนะยิ่งศรัทธาที่เป็นระดับมรรคนะ สัทธินทรีย์ที่เป็นระดับมรรคเนี่ยไม่ใช่คนยากไร้อ่ะ นะถือว่าเป็นคนไม่ยากไร้ในศาสนาเนี่ยนะผู้ที่ประกอบไปด้วยศรัทธามีศีลมีหิริโอตตัปปะสมบูรณ์ด้วยสุตะเนี่ยนะมีจาคะมีปัญญาแบบนี้ไม่ใช่คนยากเลย เสร็จแล้วแกก็ไป กล่าวคำถึงไตรสรณคมต่อพระพุทธเจ้า พอหลีกออกจากวัดสักพักหนึ่งก็ตายนั่นนะ ตายก็คือวัวเนี่ยขวิดตาย ก็ปฏิสนธิเป็นเทวดาที่ยิ่งใหญ่มากในดาวดึงส์เลยทันที เรียกว่าคนอื่นๆนี่ต้องหลบทางให้หมดอ่ะแกเป็นพระโสดาบันเนี่ยนะเทพบุตรก่อนๆเขาโดยมากเขาไม่ใช่เทพบุตรอริยะนะครับแกเป็นอริยะนี่แกยิ่งใหญ่กว่ามากนะ ปกติแล้วถ้าเป็นพระอริยะแบบนั้นนะแม้แต่ท้าวสักกะยังต้องหลบด้วยรัศมีเนี่ย นะแพ้ด้วยรัศมีเป็นต้นเนี่ยนะครับบุญมันต่างกันมากฉะนั้นคำว่าโสดาปฏิมรรคเป็นต้นเนี่ยนะมันเป็นอธิปไตยจริงๆตั้งแต่มรรคระดับโสดาปฏิมรรคเนี่ยยิ่งใหญ่มาก บอกว่าเพราะปิดอบายได้ทั้งหมดในอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ เป็นชีวิตที่ไม่อาภัพไม่ยากไร้ต่อไปอีกแล้วเนี่ยนะฉะนั้นข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้เนี่ยจึงเป็นข้อปฏิบัติที่หนึ่งชั้นต้นเลยนำออกจากทุกข์จริง ข้อสองเป็นเหตุเพื่อความพ้นทุกข์ได้จริง ข้อสามเนี่ยเห็นพระนิพพานได้จริงข้อสี่ก็คือทำให้ยิ่งใหญ่ได้จริง ท่านก็ผู้ที่เจริญงอกงามในศาสนามากๆจะไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอาภัพเลย ถ้าเจริญและปฏิบัติตามคำสอนนี้จริงๆนะ จะไม่มีความน้อยเนื้อต่ำใจว่าแหมเกิดมาทำไมมันอาภัพจังอย่างเงี้ยจะไม่มีเลยเด็ดขาด ถามว่าทำไมเพราะว่าคุณเหล่านั้นเนี่ยคุณธรรมโดยเฉพาะอธิศีลสิกขาเป็นต้นเนี่ยยิ่งใหญ่มากทำให้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอาภัพเลย อันนี้ก็พูดถึงโอวาทปาติโมกข์นะว่า ถ้าท่านนึกถึงที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์นะในวัดเวฬุวันเนี่ยมันจะมีบ่อน้ำนะ ไม่รู้ทิศไหนของบ่อน้ำก็ไม่รู้นะที่มีพระพุทธรูปเล็กๆอ่ะที่เขาวาดแล้วก็ไปเดินล้อมกันเนี่ยนะทุ่งหญ้าตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นแหละที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์นั่นนะ